สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะ กับช่องกบสุมาลีค่ะ จากคลิปที่แล้วเราพาไปชมทางเดินด้านในของ พี เอ็น House กันนะคะ วันนี้เราพามาดูในห้องกันบ้างค่ะ พี เอ็น House เป็นหอพักแบบรายเดือนนะคะ สนใจเข้าพักสามารถสำรองห้องได้ที่เบอร์โทรด้านบนเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ที่นี่ใช้รักษาความปลอดภัยด้วยคีย์การ์ดนะคะ ปลอดภัยห้องพักสะอาด สะดวกสบายนะคะ พี เอ็น House หอพักใกล้มอ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ